อ่าครับผมก็มาต่อกัน ในภาคสองครับสำหรับ Chevrolet นะครับเชฟโซนิก หนึ่งจุดสี่ นะครับอ่า กับอาการที่ว่า เข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังแล้วดับนะครับอ่ารถไม่วิ่งนะครับเข้าเกียร์แล้วเครื่องดับนะครับมีอาการสั่นตึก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 นะครับตอนนี้อะไรเราก็มาพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ครับผมสำหรับเชฟคันนี้นะครับ นี่ครับอะไรก็มาแล้วนะครับ นี่ของเดิมมานะครับชุดคอยแท้นะครับ ชุดคอยของ โซนิกที่ตรงรุ่นนะครับแต่ลูกค้าเราสู้ราคาไม่ไหวนะครับถ้าเบิกของแท้เลยก็ ไม่มีเรี่ยวมีแรงนะครับก็เลยต้อง จัดของเทียบ ดัดแปลงให้นะครับ อันนี้เป็นคอยของ Honda นะครับมาเป็นชุดเลย ไอ้เนี่ยราคาสู้กันไหวพอจะมีเรี่ยวมีแรง ในการทำงานต่อนะครับถ้าเปลี่ยนชุดนี้ นี่เดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันจะใช้ได้ได้ผลขนาดไหนนะครับ สำหรับชุดคอยดัดแปลงของโซนิกนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนถุงลมให้ด้วยครับคันนี้เปลี่ยนถุงลม ครับแล้วก็ชุดปั๊มน้ำ นี่ แต่การอะไรที่จะทำให้สำหรับคันนี้นะครับแล้วเรามาดูว่าอาการจะหายไหม อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูครับ อ่าครับผมตอนนี้เชฟโซนิกเราก็ได้ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ประกอบทดลอง test สตาร์ทเครื่องดูนะครับตอนนี้ เครื่องยนต์ทำงานปกตินะครับเดี๋ยวลองขยับรถดูนะครับว่ามีอาการอีกไหม ครับเดี๋ยวลองเข้าเกียร์ขยับรถดูนะครับตอนนี้ไฟเครื่องอะไรไม่มีโชว์แล้วนะครับ อ่ามีโค้ดขึ้นแปดเก้าอยู่อีกโค้ดหนึ่งตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่าตอนนี้ เดินหน้าไม่มี อาการแล้วนะครับนิ่ง อ่าถอยหลังครับ นิ่ง อ่า โอเคเรียบร้อยครับผม อ่าครับผม เราก็เข้ามาเช็คโค้ดกันสักหน่อยนะครับกับเชฟโซนิกกันนี้หลังจากที่ว่าเราได้เปลี่ยนอะไร อุปกรณ์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า มาดูว่ามีโค้ดอะไร ติดอยู่บ้างทีนี้ อืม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  อ่าครับผมตอนนี้ก็มีที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็มี ระบบการปรับค่าการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงบางนะครับแล้วก็มี ควบคุมพัดลมระบายความร้อน ควบคุม ชุดทำความร้อนเทอร์โมสตัทนะครับอ่า อันนี้เป็นปัญหาของระบบพัดลมนะครับ อ่าก็เห็นอยู่เปิดสวิตช์ on พัดลมทำงานค้างอยู่นะครับตอนนี้ พัดลมทำงานค้างนะครับ เหมือนว่ามีการดัดแปลงต่อต่อตรงมานะครับพัดลมก็เลยยังมีโค้ดอยู่แต่โค้ดอื่นไม่มีแล้วนะครับหายหมดเลยนะครับ อ่าหลังจากที่ว่าเราได้ทำการได้เปลี่ยนคอยจุดระเบิดไปแล้วนะครับ โค้ดอื่นไม่มีครับ อ่าสตาร์ทเครื่องเดี๋ยวเรามาดูค่าของเครื่องยนต์กันหน่อยว่ามีอะไร ที่ผิดปกติออกไปบ้างครับ อ่าอันนี้ก็คงจะเป็นที่ระบบนะครับที่ว่าทางลูกค้าเขาได้ไปทำการดัดแปลงพัดลมมานะครับ เดี๋ยวเรามาดู ค่าการทำงานของเครื่องยนต์หน่อยครับ รอบการทำงานของเครื่องยนต์นะครับอุณหภูมิตอนนี้ก็อยู่ที่หกสิบเอ็ดนะครับ ถือว่าใช้ได้ความร้อน ยังไม่ขึ้นเต็มที่นะครับ อ่าก็โอเคนะครับหลังจากว่าเราได้จัดการเปลี่ยนคอยไปแล้วนะครับแต่ว่าคอยชุดนี้ก็ไม่ใช่คอยแท้แต่ก็ใช้งานได้ครับผม อ่า สบายกระเป๋าของลูกค้านะครับ แต่ว่าอายุการใช้งานจะยาวนานแค่ไหนก็ดูกันอีกทีนะครับอันนี้ เราได้ทำการ ซ่อมแซมตามกำลังทรัพย์ของลูกค้านะครับ มันก็ได้ตามสภาพครับผม ลูกค้าต้องการแค่เอารถพอใช้งานได้นะครับ อ่านี่ครับตอนนี้ก็ได้จัดการตรวจเช็คทุกอย่างไปเรียบร้อยนะครับเกียร์อะไรเข้าได้ปกติวิ่งได้แล้วนะครับ แต่ว่า ยังมีโค้ดอยู่สามตัวก็คือระบบพัดลมระบบไฟฟ้านะครับ ลูกค้าเขาไม่ไปต่อพอใจอยู่แค่นี้นะครับก็โอเค ก็ตามนี้ครับผมขอบคุณมากครับสำหรับเชฟโซนิกก็จบงานนะครับ